วันนี้วันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 4 ปีมะเสง เป็นวันธงชัย ก็ได้มีการเปลี่ยนสีองค์พระพรหมประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองแก่ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะโดยมีพิธีดังต่อไปนี้ 1 บูชาครู อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทิตวาครูอาจาริยังอหังปูเชมิทุติยมปิวันทิตวาครูอาจาริยังอหังปูเชมิตติยมปิวันทิตวาครูอาจาริยังอหังปูเชมินามัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาทังครูอาจาริยังจงมาประสิทธิเมทุติยมปินมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาทังครูอาจาริยังจงมาประสิทธิเมตติยมปินมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาทังครูอาจาริยังจงมาประสิทธิเมสาธุอุกาสะข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แห่งคุรุเทพบารมี ตลอดทั้งบรมครูปู่ฤาษีทั้ง108 ตนขอจงบันดาลดลด้วยสรรพสิทธิวิทยา ขอจงประสิทธิวิชาในการเปลี่ยนสีองค์พระพรหมจากสีเดิมเป็นสีทอง ขอให้กิจนี้จงสำเร็จด้วยเทอญ 2 บูชาพระพรหมโอมอาหัมบรมาอัสมิ วันนี้ลูกจะขออนุญาตองค์พระพรหมลงมาเปลี่ยนเป็นสีทอง ให้มีความเรืองรองอารามงามตา เพิ่มความงามสง่าและสดใส เพื่อความโชคดีและมีชัย เพื่อความสว่างไสวของชีวิต อย่าให้มีปัญหาติดขัดขอจงเร่งรัดลาภผลความสำเร็จด้วยเถิด 3นำองค์พรหม ลงมาพ่นสี
มันตั้งไว้ตรงนั้นแหละ
ง่ายขึ้นง่ายขึ้น จุดจุดเลยป่ะนี่
ภาพนิ่งภาพนิ่ง ภาพ วิดีโอเลยนะ
เรียงรองเลย บนเสียน ตรงนี้พ่อ เออ ตรงกรฝั่งโน้น ข้างบนนี้ ไม่ ยังไวยังสวยยังงาม หมดยัง
หลังจากที่พ่นเสร็จเรียบร้อย ก็ กล่าวดังนี้ เสร็จสิ้นสวยงามอารามตาแล้วข้าพเจ้าจะขออัญเชิญขึ้นสถิตประดิษฐานณวิมานศาลพระพรหมแห่งนี้เพื่อความเป็นศรีและเป็นสิริมงคลดลบันดาลประทานพรให้แก่ลูกหลานที่มากราบไหว้ขอพรตลอดไปเถิด จากนั้นก็ตั้งโต๊ะสักการะและขอพรต่อดังนี้ โอมอหัม ปรมาอัสมิ ขอพระพรหมจงประทานพรแห่งความสำเร็จแห่งชีวิต คิดประสงค์สิ่งใดขอจงสมความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยพลังแห่งสีทองจงเรืองรองล้ำค่านักกาลบัดนี้เถิด